ก็เอาละครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับ HADES นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำรายการ สอบถามหรือว่าสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ร้องทุกข์นะฮะโอเค พบกันเลย เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ
สวัสดีครับ
มากับผมหน่อยได้ไหมครับมีเรื่องจะสัมภาษณ์นิดนึงครับ
ฮะ
มากับผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหคนละแวกนี้คนละแวกนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะเนี่ย
มากับผมหน่อยครับมีเรื่องจะสัมภาษณ์นิดนึงครับ พอดีผม
อ่า
มาจาก พอดีผมมาจากรายการสัมภาษณ์ร้องทุกข์ครับ
ครับ
อย่าเป็นต้นไม้หน่อยได้ไหมครับอย่าเป็นต้นไม้หน่อยได้ไหมครับ ตอนนี้คนมันเยอะฮะ
ฮะ
ผมไม่โอ้โห
โอเคครับมาครับผมว่าผมก็เป็นตัวแทนจากนักสัมภาษณ์ จากรายการสัมภาษณ์ร้องทุกข์นะฮะผมมีเรื่องจะสัมภาษณ์คุณนะฮะ ก็นะครับ
โหนกระแส
ผมจะสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับการ เล่นภายในแบบนะครับและก็เกี่ยวกับ เรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับผมสัมภาษณ์ไม่นานฮะ
กูมาทำอะไรที่นี่
คุณคิดยังไงกับแบบ จุดพักใจฮะว่าระบบการแบนไมค์มั่วและก็การแบนไมค์ที่โดยที่แบบขึ้นตรงจาก Roblox โดยที่ไม่ขึ้นตรงจากแบบจุดพักใจ คิดยังไงฮะอยากได้ระบบใหม่แบบไหนฮะ
ถ้าเป็นผม
ได้เวลาฮีโร่ อุ้ยอย่าจิ้มฉันมันเจ็บ รู้ไหม
นะความคิดของผมการแบนไมค์มันเป็นการแบนไมค์แบบสุดโต่งมากเลยครับ
ฮะ
รู้ไหม มึงเกิดมาทำไม
ใช่ครับทุกคนนะครับ เจอปัญหานี้บ่อยมากตอนนี้ทางแอดมินนะครับผมนะครับ
เด้อ
ก็คือส่วนตัวผมไม่ได้เป็นแอดมินนะคือว่าทางแอดมินเขาไม่แก้หรือว่าเขาไม่ได้แบบมีระบบ ปฏิบัติการเช่นเป็นระบบตรวจจับ ตัวคนจริงๆแต่เป็นบอทของทาง Roblox นะครับเป็นตัวตรวจจับ
ได้เวลาฮีโร่
นะครับผมก็เลยแบนมั่วโดยที่แบบ แอดมินบอทตัวนั้นน่ะมันจะตรวจจับเฉพาะคนที่รายงานเสร็จแล้วมันก็จะทำการแบนให้อัตโนมัติโดยที่ไม่ถามข้อโต้แย้งใดๆนะครับว่าเขาทำผิดอะไรมา มันจะแบนมั่วๆนะครับผมนะครับ
ถ้า
ก็
ถ้าแบบเป็นการลงแบนแบบจริงเอาจริงเอาจังแบบว่าอยากแบนคนนู้นคนนี้ก็แค่ถ่ายวิดีโอแล้วส่งลงมาในดิสแค่นั้นเองนะ
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ ชุมชนของเรา
กด F12 อะไรเงี้ย
อ๋อชุม
เฮ้ยเฮียไม่คุยกับกูกูไปละ
ชนของเรากด report อย่างเดียวเลย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่มีเหตุจำเป็นหรืออะไรอย่างนี้ไงเมื่อวานโดนเด็กดักแบน เกิดโดนเด็กดักแบนแล้วโดยที่ไม่มีเหตุผลอะ
เฮ้ยโดนดักแบน
อ๋อแล้วคุณคิดยังไงฮะที่ระบบ
เมื่อ
Roblox เป็นแบบนี้ฮะ
ผม ถ้าพูดถึงในระยะอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงสมัยก่อนมันก็หนังหมามากเลยนะครับ
ตั้งแต่ยุคแรกๆจนถึงมาถึงยุคปัจจุบันนะฮะ ตามที่ผมเคยเล่นมาก็คือว่า เขายังไม่ได้เปลี่ยน หรือ ยังไม่ได้เอาระบบที่
เมื่ออาทิตย์เมื่ออาทิตย์ก่อนผมโดนเด็กดักดักแล้วก็แบบโอ้โอ้แบนได้แล้วแบนได้แล้วแบนแบนแบนได้แล้วแบนได้แล้วก็แบบโอ้อะไรวะโดนหนึ่งอาทิตย์ ตั้งแต่วันที่10ถึง
กูไปแล้วเฮียไม่คุยกับกูกูยืนอยู่ตั้งนานโอ้ยปวดใจ